จริงๆจุดนั่งนี้เพราะว่าเลนส์สี่ร้อยมันระยะกำลังยืดหยุ่นพอดีนะ ก็เลยชอบนั่งมุมนี้ อ่ะมาดูอุปกรณ์กันอุปกรณ์มีอะไรบ้าง อุปกรณ์ผมก็จะ นี่นะอุปกรณ์ ส่วนใหญ่ก็จะมาชุดนี้นะครับก็จะมีทั้งเลนส์สี่ร้อย เจ็ดสิบ สองร้อย สิบหก สามสิบห้า แล้วก็ห้าสิบผมชอบใช้ประมาณนี้ ยี่สิบ เจ็ดสิบก็ใช้บ้างแต่ว่าบางทีก็ ดูแล้วงานก็ไม่ได้ซีเรียสมาก อาจจะใช้เลนส์ช่วงอื่นครับ แล้วก็พอเข้าสนามมาครับเวลานักบอลวอร์มก็จะเวลา ประมาณก่อนแข่ง สี่สิบห้านาทีเตะทุ่มหนึ่งก็ หกโมงสิบห้านักบอลจะลงวอร์มประมาณนี้ เราก็จะถ่ายวอร์มได้ แล้วก็เลนส์ตัวนี้ เป็น body ที่สองก็จะเป็น เจ็ดสิบสองร้อย ใส่กับ Sony เอ วัน เจ็ดสิบสองร้อย เนี่ยมันจะทำให้เราได้รูปต่างจากระยะสี่ร้อยคือ มันจะกว้างกว่าสี่ร้อยเลนส์ fix เนี่ยมันจะเป็นแบบ fix สี่ร้อยเลยเนี่ยมันแคบมันแน่นถ้าจากนี้หัวมุมนี้ไปสี่ร้อยเนี่ย จะประมาณ หน้ากรอบเขตโทษครับเต็มตัวกำลังพอดีเลยแต่พอเข้ามาข้างในนี่จะแน่นแล้วพอเราอยากได้ลูกยิงประตูที่มันได้ทั้งนักเตะกับ ประตูด้วย กับตะข่ายด้วยเจ็ดสิบสองร้อยช่วยได้แล้วรวมถึงเวลานักกีฬาวิ่งดีใจมาครับ พอวิ่งดีใจมาถ้าสี่ร้อยมันก็จะเป็น close up เข้าอารมณ์ใบหน้าสีหน้าอย่างเดียวแต่พอเป็นเจ็ดสิบสองร้อยมันจะให้เห็น location ด้วย แบบเต็มตัวหรือว่าแบบมี background ด้วยมันจะ มีความแตกต่างนี่ทำให้เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องใช้ body สองตัวเวลาถ่ายฟุตบอล